สิบสอง สิงหาคมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถือเป็นวันแม่ของชาติอีกด้วย ดังนั้นในวันนี้เราจะได้น้อมใจระลึกถึง และได้แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิคุณ แด่พระคุณของพระแม่มารี แม่เมืองและแม่ผู้เป็นแม่ของลูก โอกาสนี้ขอเชิญเด็กหญิงอาภาสิริ มาร่วมดำเนินวจนพิธีกรรม ให้ทุกท่านสำรวมกายใจ ร่วมประกอบวจนพิธีกรรมขอพรจากพระแม่มารี ผู้เป็นแม่แห่งสวรรค์เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติค่ะ
วจนพิธีกรรมขอพรพระเจ้า โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เรียนเชิญซิสเตอร์ดอกเตอร์สุรีพร ระดมกิจ จุดเทียนบูชาพระ และถวายพวงมาลัยแด่แม่พระค่ะ เพื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระแม่ของปวงชนชาวไทย ลูกๆพระหฤทัยทุกคน ขอน้อมเกล้า ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญราชหฤทัย เป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยตราบกาลนาน และขอพระพรสำหรับแม่ผู้ให้กำเนิดทุกคน ให้มีพละกำลังที่เข้มแข็งทั้งกายและใจ ให้คุณแม่มีความสุข เปี่ยมด้วยความรักความเมตตาจากพระองค์
สรรเสริญองค์พระแม่ อาศิรวาทพระแม่แห่งชาติ อภิวาทแม่ของลูก
เชิญขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมี
แท้จริงดวงใจนั้นเกล่งยิ่งกว่าชายขอเพียงให้เป็นได้ดังที่ตั้งใจ จะทุกข์ทนเดียวดายเมื่อมีความสำคัญ